Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง 8 คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง 1,250 บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีทุกคนครับนัทสื่อเองนะฮะ ช่วงนี้ ก็ผมอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าต้องไปส่งด่วนหลายที่เลย ซีรีส์ผมกำลังดังเลยนะครับ หลายคนก็ทักมาว่าเฮ้ยพี่นัทหรือเปล่าเนี่ยที่เล่นหนังเรื่องนี้ ผมก็ตอบไปด้วยความภูมิใจเลยนะครับว่าไม่ใช่กูนะครับผมถึงอากงกูจะโล้สำเภามาเหมือนกันแต่ว่านั่นไอสื่อนี่นัทสื่อคนละคนกันอย่าเอาไปเทียบกันเขาดีกว่าเราเยอะเกมวันนี้บ้างเห็นภาพแบบนี้หารู้ไหมว่านี่คือเกมคนไทยนะครับผมผู้พัฒนาเนี่ยได้ส่งอีเมลมาหาผมนะบอกว่าพี่นัทครับพวกผมเพิ่งปล่อยเกมลงใน Steam และอยากได้ความเห็นจากพี่นัทในฐานะที่เป็นแฟนคลับคนหนึ่งเหมือนกันอยากรู้ว่าถ้าเป็นแฟนช่องเราเนี่ยได้ดูเกมนี้เขาจะคอมเมนต์ยังไงกันบ้างก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเกมนี้ชื่อว่า In a Bit of Tales นะครับซึ่งเป็นเกมที่รวมเรื่องสั้นเอาไว้ 8 เรื่องเป็นเกมสั้นๆสยองขวัญ 8 เกมรวมไว้ในแพ็คเดียวเนี่ยแหละเราจะค่อยๆทยอยเล่นไปทีละตอนทีละตอนนะครับซึ่งเขาบอกว่าแต่ละตอนก็อาจจะสั้น 5 นาทีถึง 30 นาทีเท่านั้นถ้าคลิปไหนมันสั้นมากๆก็จะเล่นต่อกันสัก2เกมแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาดูเกมแรกก่อน นะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรต้องบอกว่าโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์นี้เป็นภาพ 2D ทั้งหมดมันอาจจะมาในรูปแบบของ RPG Maker หรือเป็น Visual Novel หรือเป็นแบบ Side Scrolling อะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับรบกวนแฟนๆคอมเมนต์ด้วยความสุภาพแสดงความคิดเห็นกันด้วยความเคารพแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันเกินจริงๆแล้วก็เกินโจทย์ทนเดี๋ยวพี่พูดเองพี่ไม่เกรงใจนะพี่บอกไว้ก่อนอย่ามาทำแบบผีอินเดียอะไรอย่างนี้ไม่เอานะปอกส้มดีกว่า นี่เป็นคนชอบกินผลไม้อยู่แล้ว เห็นส้มแล้วมันเปรี้ยวปาก การควบคุมด้วยคีย์บอร์ด WASD นะครับกด Z ยืนยันและกด X ยกเลิกหรือเมนูในบางเรื่องราวจะมีการควบคุมเพิ่มเติมแบบพิเศษโดยตัวเกมจะสอนผู้เล่นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม รับทราบครับ คำเตือนด้านเนื้อหา เกมนี้มีเนื้อหาที่อ่อนไหวรวมถึงประเด็นที่เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเลือดและความรุนแรงการทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจและภาพเปลือยบางส่วนขอให้ผู้เล่นและผู้ชมใช้วิจารณญาณในการเล่นและรับชมให้ดีด้วยนะครับเรื่องการฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย sensitive นะแต่เรื่องภาพเปลือยเนี่ยเปิดมาเลยพี่ชอบแจ้งให้ทราบเกมนี้มีการบันทึกไฟล์อัตโนมัติที่จะบันทึกเมื่อตอนเล่นไม่ใช่ถึงเมื่อตอนเริ่มของทุกเรื่องราวเอา auto save ใช่ไหมโอเค auto save ได้ เมื่อเจ้ามองไปที่เศษเสี้ยวของเรื่องราว เศษเสี้ยวของเรื่องราวก็จะมองกลับมาที่เจ้าอลิซาเทพธิดาแห่งพ่วงพิภพ เดบูมโปรเจกต์เสนอ เฮ้ยเธอน่ะ <laughs> เธอนั่นแหละมานี่หน่อยสิ อุ้ย อย่าเด็กติดอ่างเอ้ย ลุกขึ้นดิวะนี่มันบูลลี่นี่วะ นี่ เฮ้ยอะไรวะครูโจรคะ Maria มันแกล้งหนูอะทำอะไรนะ Maria อะไรทำไมเงียบไปล่ะฉันถามว่าเธอทำอะไรมานี่เลยนะฉันจะพาเธอไปห้องปกครอง Maria เธอด้วย In a Bit of Tales เรื่องแรกนะครับ อันนี้เป็น ก็ไม่เชิงว่า 2D ซะทีเดียวเป็น เรื่องแรกเป็นเหมือนแบบแนว Dungeon Crawler <laughs> นิดนึงดูกันเป็นไง ห้องปกครองไปทางนี้แหละครับเนี่ย Maria ตรงนี้สิ นี่อะไรอ่ะ กด Z ไม่มีอะไรเลยมีกระปุกหมูอยู่ กระปุกหมู โอ้โหทาง มากมายเราเดินตรงเลยแล้วกันคิดว่าไม่น่ามีอะไรใน ละแวกนี้นะครับ แต่ด้วยความที่เราแบบ ขี้เสือกอะนะเป็นทุนเขาบอกให้ตรงไปแต่ว่าผมยังไงนัทปิ่นโตยังไง ฉีก อะไรวะเนี่ย เดินมาตรงนี้ก็ตันนะครับตรงเข้าไปไม่ได้นะเป็นรูปนาฬิกา ไม่รู้ว่าคืออะไรไปก็ได้ไปต่อแล้ว นี่ Maria ตรงนี้สิ อะไรวะเนี่ย ต้นไม้เหรอ นี่กูอยู่ในเขาวงกตเหรอเนี่ย ตรงไปทางนี้สิ ทำไมห้องปกครองมันลึกจังเลยครับเนี่ย ปกครองใดกูเรียนในเขาวงกตเหรอ แล้วเสียงเกมก็เงียบไป แบบเงียบไปเลย ผมใช้เวลาเดินนานเกินไปหรือเปล่า หรือยังไง ทางตัน เอาละมึงอยู่ดีเกมก็เงียบเหมือน เอ๊ะ ลูกศรชี้วนไปวนมาถึงแล้วครับ ใคร ให้เดา ที่นี่คือฝันร้ายของเธอใช่ไหมล่ะ การที่เธอต้องเจอมันซ้ำไปซ้ำมาทุกคืนดูจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เพราะความฝันเนี่ยมันคือภาพสะท้อนของความรู้สึกยังไงล่ะตอนนี้ในใจเธอคงย่ำแย่มากๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ เอางี้ รับนี่ไปซะ ส้ม กินมัน มันจะช่วยเธอฝันดีนะ เสียงส้มนี่ไม่ใช่แล้วนี่มันเสียง Maria ชัดๆ Maria กินส้มที่สาวประหลาดได้มอบให้เธอรู้สึกถึงแปลกประหลาดน่าจะตกคำพูดไปนิดนึงเธอรู้สึกถึงความแปลกประหลาดแต่ก็เธอก็เลียมันเข้าไปจนหมด แล้วเราก็เข้าประตูแดงไปครับ เกมแรก Maria นี่คือหลังจากกินส้มเข้าไปนะ ประชุมผู้ปกครองวันอาทิตย์ที่7ปี 2000X วันนี้21เหรอ มีเลข21อยู่ วันนี้วันที่7แล้วเนี่ย ก็คือนี่คืองานประชุมผู้ปกครองอะ ทำไมถึงมีเลข21ตลอดเลยวะฉันมาโรงเรียนแล้วค่ะฉันน่าจะเป็นแม่ของ Maria หรือเปล่า มีปากซุบซิบนินทาหัวเราะต่อกระซิบกัน บางอันก็มาแบบดีเลย์ ปากลอยมานานแล้วแต่ยังไม่มีเสียง เอาล่ะเราเดินมาถึง ประตูส้มหยุด เราเดินเข้าไปในประตูส้มหยุด เชี่ยวนะ เฮ้ย Maria อันนี้คือแบบเป็นภาพของเพื่อนๆซึ่งหน้าตาแบบเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ถ้าให้ผมเรียกผมจะเรียกว่ามนุษย์หน้ากีนะครับก็คือหน้ามันแบะออกแต่ผมไม่ได้หมายความว่ากีมันแบะออกนะแต่หมายถึงว่าผมเป็นคนไม่ดีเองผมชอบเรียกอะไรไม่ดีเองผมขอโทษนะเฮ้ย Maria วันนี้เวรของแกด้วยฝากทำด้วยแล้วกันแบะแบะพวกฉันน่ะมีธุระเว้ยเธอก็ทำคนเดียวไปเลยนี่โรงเรียนหญิงล้วนนะครับเพราะว่านี่ใส่กระโปรงหมดเลยนะอ๋ออยากให้ช่วยด้วยใช่ปะ ได้เดี๋ยวฉันจัดให้ นี่นะ ทำอะไรอยากจะโดนอีกป่ะ ถ้าไม่อยากก็ทำซะ อย่าให้เหลือขยะแม้แต่ชิ้นเดียวนะ แล้วก็ยกเก้าอี้ให้หมดด้วยล่ะ แบะ และภาพก็ตัดมาเป็นมุมมองของ Maria ไอ้พวกหน้ากี เก็บขยะ ยกเก้าอี้ เฮ้ยกดผิดขอโทษ เก็บขยะ ขอดูหน่อย นี่คือภาพของ Maria เหรอ อย่างนี้นี่เองอะ ยกเก้าอี้ยกเก้าอี้ ทำไมห้องเรียนใหญ่จังเลยคะเนี่ยนักเรียนเป็นร้อยคนหรือเปล่า อย่าให้เหลือขยะแม้แต่ชิ้นเดียวนะ หรือยกเก้าอี้ให้หมดด้วย ก็ยกหมดแล้วนะแล้วก็เก็บขยะหมดแล้วด้วย นี่เรากำลังดูละครคุณธรรมอยู่หรือเปล่า หมดแล้วค่ะ กระดาษคะแนนสอบวิชาคณิตวิชาวิทยาศาสตร์ Maria 30ก็คือเด็กเป็นเด็กเรียนด้วยนะเป็นเด็กที่แบบเรียนคะแนนเต็มเด็กแต่อาจจะพูดติดอ่างหรือเปล่าเลยโดนบูลลี่อะไรเงี้ยนะ Maria มาเรียนานี่คือชื่อน้องนะ Maria มาเรียนาประชุมผู้ปกครองวันที่7อันนี้วันที่3แล้วไงต่อ คำขวัญโรงเรียนชบารัตน์วิทยาคม นำทางด้วยปัญญาส่องแสงด้วยคุณธรรมน้อมนำจิตอาสาพัฒนายั่งยืน รับทราบค่ะเอาเราทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเก็บขยะหมดแล้วยกเก้าอี้หมดแล้ว แล้วไงต่อ ก็ยกถังขยะไปทิ้งไหม หรือยังไงถูพื้นห้อง นี่ยิ่งกว่านางซินอีกนะเนี่ย เสียงอะไรครับ เสียงมัน นี่คือฉันกลายเป็นไม้ม็อบ เสียงหัวเราะนินทานั่น ถูให้หมด ต้องกดแซดเพื่อถูนะครับ ถู3 ครั้งถึงจะหมด เสียงหัวเราะแดกดันพวกนี้ฉันเกลียดมัน ทำไมต้องเป็นฉัน ที่โดนกลั่นแกล้งอยู่คนเดียว ทั้งที่ฉันก็ตั้งใจเรียนจนได้คะแนนดีขนาดนี้ เสียงหัวเราะที่วนลูปอยู่ในหัวนี่มัน ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบด่าล่ะอาจจะได้อารมณ์กว่านี้นะ อันนี้แนะนำนะแนะนำเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงกระซิบแบบ บูลลี่ นั่นมันเสียงอ่อนเลิกเรียนนี่ ไปจากที่นี่ดีกว่า แล้ว โต๊ะตรงนี้สีเหลืองอยู่ตัวเดียวเลยอ่ะคืออะไร ซองบุหรี่ที่ถูกฝากเอาไว้ Maria ไม่หยิบบุหรี่ออกมาด้วยเหตุผลบางอย่างมีบุหรี่ด้วยเหรอเด็กนักเรียนที่นี่สูบบุหรี่ด้วยเหรอมีคำเขียนแบบหยาบๆบนนี้ปะเนี่ยแบลแบลแบล ไปจากที่นี่ดีกว่า เสียงหายหัวใจนี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย Maria ซื้อหนมให้หน่อยเด้ เฮ้ย Maria ทำงานให้หน่อยเด้ เฮ้ย Maria ทิ้งขยะให้หน่อยเด้ เฮ้ย Maria ฝากนี่หน่อยบุหรี่อะ หืมทำหน้าตกใจอะไร ไม่เคยเห็นบุหรี่หรือไง นี่ฉัน ถึงเธอจะเจ็บถึงเธอจะแพ้ แต่ถ้าพวกมันเห็นว่าเธอสู้กลับล่ะ รายมนแม่งเลย นี่นะไอ้พวกปีศาจหน้ากี จะยิงหน้ามึงให้หมด แบลแบลแบล จะมาโวยเรื่องที่ฉันให้แกทำเวรคนเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่ถ้ายังเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็ กลับไปทำเวรซะ ฟังนะ นอกจากฉันแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอหรอก เพราะงั้นทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะ เราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยังไงล่ะเข้าใจไหมหลับตาทำไมพูดแค่นี้ก็จะร้องไห้แล้วเหรอ แบล อะไรครับเนี่ยนี่ไงเล่า เวทมนต์คือการเดินเข้าไปตบเหรอเนี่ย ต่อไปเป็นการต่อสู้ทำอะไรนะยายเด็ก นี่เป็น RPG ไปแล้วครับเราเลือกโจมตี ปีศาจหน้ากี ฮะ มึงคิดว่ามึงเป็นแม่มดเหรอมึงหยุดเบียวดิ เพลิงโลกี โอ้ย หน่อยแน่ กดพูดคุยได้คิดจะสู้เหรอได้เลย อยากให้หยุดเหรอ ก็ทำตามที่ฉันบอกซะสิกลับไปทำเวร โอ้ย พูดไปก็ไม่มีทางชนะได้ต้องตบมันเท่านั้น โอ้ยแม่งเอ้ย ถ้ามึงยังทำตัว hyper อีกจะฟ้องครูนะ เพลิงโลกี เผามัน บูลลี่ต่อยเราอีกแล้วจะตายแล้วเนี่ย ฮิล เลือดเต็มว่ะไงล่ะมึง เผามัน เผามัน ฮิล อีนี่มันอืดเว้ย เผามัน ถ้าไม่ยอมเลยก็เอ้ยพวกเราลุมมัน3 กี แย่แล้ว ในขณะที่เรากำลังจะโดนลุม ครูมาอีกแล้วครับเฮ้ยทำอะไรกันน่ะ ครูโจรคะ Maria นี่มันแกล้งหนูค่ะ ไอ้พวกเด็กบูลลี่มันหาว่า Maria แกล้งนะครับ ทำอะไรนะ Maria อะไรทำไมเงียบฉันถามว่าเธอทำอะไร มานี่เลยนะฉันจะพาเธอไปห้องปกครอง เดี๋ยวก่อนครูมึงก็เห็นว่านั่น3 คนนี่คนเดียวมันจะไปแกล้งได้ยังไง นี่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยครูมึงเนี่ย ทำอะไรก็ผิดครับทำอะไรก็ย้วยไปหมด แล้วบุหรี่มันก็ฝากไว้ที่เราด้วยไงใช่ป่ะถ้าโดนจับได้ขึ้นมาก็คือเราเป็นคนผิดอีก นี่คือโลกของ Maria นะคือทำอะไรก็ ไม่ดีเป็นเด็กเรียนที่โดนบูลลี่โดนแกล้งโดนใส่ร้าย ไปไหนดีอะงานนี้ เสียงก๊อกก๊อกครับแล้วเราก็เดินมา ถึงดินแดน เหมือนปราสาทจอมมารอะไรสักอย่าง นี่คุณครูเหรอเนี่ยโอ้ยเหี้ย Maria มีอะไรจะแก้ตัวไหม ฉันถามว่า มีอะไรจะแก้ตัวไหม นี่เธอเป็นใบ้หรือไง อย่ามาร้องไห้นะ บอกมาว่าทำไมถึงทำกับเพื่อนแบบนั้น อย่ามาพูดโกหกพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยสิติดอ่างเหรอ ดูเธอสิ วันๆเอาแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ เลิกทำตัวไร้สาระได้แล้วเดี๋ยวก่อนได้ข่าวกูสอบได้คะแนนเต็มไม่ใช่เหรอหัดมองโลกความเป็นจริงสักบ้างแซ่ รีบพูดมาอย่าให้ฉันถึงขั้นต้องใช้ไม้เรียวนะ นี่เนี่ย เพราะความฝันเนี่ยคือภาพสะท้อนของความรู้สึก นี่เธอคิดจะทำอะไรเนี่ย สู้กับครูเหรอ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้ โจมตี อย่างเธอจะไปทำอะไรได้วะ เผาไข่มึงไง โอ้ยโอ้ครูฟาดแรงมากเลยเจ้าค่ะ ฮิล สำเนียกตัวเองสักบ้างนะ โอ้ตีทีละ20เลยอะ ยายเด็ก โอ้ยเฮีย ฮิล อย่าให้ฉันต้องทำแบบนี้กับเธอนะถ้าเธอยังดื้ออีกนิดเดียวเธอโดนแน่ ฮิล อยากรู้ว่าถ้าเราป้องกันเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าอยากจะสู้มือ ก็รับมือดีๆแล้วกัน เผามัน ได้ถ้ายังดื้อด้านแบบนี้อีกแล้วก็ ฉันจะทำให้เธอหลาบจำ โอ้โหเฮียตีแบบ500 damage แพ้ดิครับ ก็แตกดิครับรออะไร ตีแรงขนาดนี้ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเรื่องที่เธอทำร้ายเพื่อนให้แม่เธอฟังวันประชุมผู้ปกครองนี้ ไปแค่นี้แหละรีบออกมาจากห้องได้แล้ว โธ่ Maria สู้ไม่ได้โดนครู ulti ไปครับ495 damage แล้วอีก4วันจะถึงวันประชุมผู้ปกครองอ่ะ อ้าวออกไม่ได้อ่ะ ประตูออกไม่ได้อ่ะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง จะทำยังไงชีวิตมัน ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ เรียบร้อยหล่น ล่วงสู่ความมืด Maria จะ รอดไหมเนี่ย แล้วเธอหล่นลงมาที่ดินแดนไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย เจ้าหมูน้อยตัวนั้นนี่นะที่เราเห็นตอนแรกอะ อุ้ย เจ้าหมู เดินตามหมูไปสิ ออทิสติกเหรอคะ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะเลี้ยงดูเขาเอง อ๋อเราเป็นเด็กออทิสติกเหรอครับเนี่ยนั่นคือแม่เราเปล่าป๊าเหรอลูกตั้งแต่แม่ท้องลูกเนี่ยป๊าเขาก็เสียไปนานแล้วนะจ๊ะป๊าคงภูมิใจในตัวหนูแน่ๆเลยถ้าได้รู้เรื่องของหนูเนี่ยคือ Maria เป็นเด็กออทิสติกนะครับซึ่งแม่ก็รู้ตั้งแต่ตั้งท้องแล้วแต่ก็ยังตัดสินใจจะเลี้ยงนะครับในขณะที่คุณพ่อเสียตั้งแต่เด็กแม่บอกแล้วไงจ๊ะว่าอย่าเอาหมวกไปโรงเรียนเนี่ยแต่ได้คืนก็ดีแล้วล่ะจ้ะลูกคงชอบหมวกใบนี้มากเลยสินะ ถ้างั้นแม่จะเก็บไว้ให้นะกลับมาค่อยใส่เล่นนะจ๊ะลูก หมวกแม่มดนะครับคือน้องน่าจะชอบแม่มดน่าจะเบียวแม่มดแต่น้องเป็นออทิสติกไง เราก็เลยใส่หมวกครับ แม่มดน้อย Maria แล้วหมูตัวนั้นล่ะ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูกแม่ทิ้งอะไรไว้ให้ในห้องด้วยนะ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะลูก นี่ไงน้องชอบดู การ์ตูนสาวน้อยเวทมนต์ครับแล้วก็มีตุ๊กตา ลูกโตแล้วนะลูกจากนี้ต้องเรียนให้หนักขึ้นและใช่จากนี้ไปแม่คงดูแลลูกไปตลอดไม่ได้แล้ว แม่เคยสัญญาว่าถ้าลูกขึ้นมัธยมเนี่ยแม่จะซื้อให้แม่รักษาสัญญาแล้วนะ ลูกชอบมากเลยใช่ไหมแม่มดตัวนี้เนี่ยถ้าลูกเหนื่อยจากเรียนก็กลับมากอดมันได้นะลูกนี่คือตุ๊กตาสาวน้อยเวทมนต์นะครับเครื่องเขียน ใช่ ถึงลูกจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร แต่ลูกเก่งในสายตาแม่เสมอนะลูกและลูกก็ทำให้คนอื่นเห็นแล้วลูกไม่อยากได้อะไรนอกจากตุ๊กตาจริงๆเหรอลูกเล่นของเล่นในกล่องซ้ำๆหลายปีแล้วนะลูกถึงจะเป็นแค่ประกายไฟเล็กๆแต่อย่าเอาไปใช้ในโรงเรียนนะลูกไม่เป็นไรนะจ๊ะลูกทายาหม่องเดี๋ยวก็หายนี่แม่ก็รู้แบบว่าลูกโดนทำร้ายมาอะไรเงี้ย เอ๊ะนี่มันตัวร้ายนี่จ๊ะลูกอยากได้เหรอ แปลกแฮะ นึกว่าลูกจะชอบแค่แม่มดซะอีก ได้จ้ะตามสัญญาเลยลูกเก่งมากเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะแต่ลูกต้องเล่นแค่ในบ้านนะลูก อลิซ่าหยุดเดี๋ยวนี้นะอะไรยะเย็นแม่มดแกมายุ่งอะไรด้วยเธอกำลังทำให้พวกเขากลัวนะกลัวล่ะก็สะสมแล้วล่ะพวกนี้มันรังแกเด็กนี่แต่ไม่ต้องทำให้พวกเขาเจอฝันร้ายแบบนั้นสิมันไม่ต่างจากการทำร้ายจิตใจเลยนะแล้วตอนที่เด็กคนนั้นโดนรังแกเธอหายหัวไปอยู่ไหนมาล่ะเย็นแม่มด นั่นสินะหนูเชื่อนะ ให้ช่วยอะไรไหมล่ะ ส่วนคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลย เด็กคนนั้นน่ะกำลังร้องไห้ไปให้กำลังใจเธอหน่อยแล้วกันสีม่วงเนี่ยเป็นฟอนต์ของแม่มดตัวร้ายนะครับสีชมพูเป็นเสียงของอลิซ่าแม่มดตัวดีนะครับหรือเปล่านะหรืออลิซ่าคือแม่มดตัวนั้นนะสีมันคล้ายๆกันนะ นี่เป็นแบบ background ของน้อง Maria นะครับ ชอบการ์ตูนแม่มดเป็นเด็กออทิสติกแต่เรียนเก่งแม่รักมาก แม่เลี้ยงมาดีนะครับ และนี่คือบ้านน้อง พาเราไปที่ห้องของสาวน้อยเวทมนต์นั่นไง เธอโตแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นคือเสียงตั้งแต่แรกคือเสียงของอลิซ่าเสียงของสาวน้อยเวทมนต์นี่แหละครับ ใช่เธอพยายามจัดการปัญหาด้วยตัวคนเดียวแต่บางทีหัวใจเธอก็ทนความโดดเดี่ยวไม่ไหวหรอกนะทางเลือกที่เธออาจจะต้องจำใจเลือกเนี่ยบางทีเธออาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นบ้างนะถ้าเขาอยากจะรับฟังก็อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวล่ะเขารู้ว่าเธอโตแล้วแต่เขาก็รักเธออยู่ใช่ไหมล่ะชีวิตเนี้ยมันอาจจะสั้นหรือยาวก็ได้แต่ขอให้เติบโตอย่างมีความสุขเถอะนะเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ที่ฉันพูดเนี่ยมันคมดีใช่ไหมล่ะ แล้วน้องตุ๊กตาแม่มดก็ยกนิ้วให้นะครับสู้ๆ นี่เป็นความฝันของเรานะ แล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วครับ ที่บอกว่าให้ไปปรึกษาเนี่ยหรือแบบให้เล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยคือหมายถึงเล่าให้แม่ฟังหรือเปล่าครับใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแม่เขาถึงจะรู้ว่าเราโตแล้วเขาก็ยังรักเรายังเป็นห่วงเราอยู่ดีครับพึ่งพาคนใกล้ตัวบ้าง คนในครอบครัวเราเนี่ยแหละสำคัญที่สุด Maria ลูกทำไมตื่นเช้าจังเลยเดี๋ยวลูกนี่วันเสาร์นะลูกไม่ไม่เป็นไรจ้ะตื่นเช้าก็ดีแล้วล่ะจ้ะว่าแต่ หลังๆแม่เห็นเราซึมตลอดเลยแม่รู้ว่าลูกเก่งลูกไม่อยากให้แม่ปวดหัวใช่ไหมล่ะแต่ถ้าลูกมีปัญหาเนี่ยบอกแม่ได้นะลูก เสียงของประตูศูนย์วิจัยให้ความรู้สึกถึงสายพานและมอเตอร์ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อขับเคลื่อนประตูบานเลื่อน มันเป็นเสียงที่ผมคุ้นเคยผมว่านี่เราเข้าเกมที่2นะครับ จริงด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนภาพเกมแล้วนะ โอเค เราพูดถึงเกมแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับน้อง Maria ก็ต้องบอกว่า คือผมถึงบอกเสมอว่าเกมเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องภาพสวยนะครับ หรือว่าต้องเป็นกราฟิกที่มันเวอร์วังอลังการ หลักๆเลยคือวิธีการเล่าเรื่อง dialogue ที่ใช้ในเกม แค่นั้นเลยฮะ ถ้าน้องอยากได้ความเห็นพี่ พี่ก็จะตินิดๆหน่อยๆ แค่เรื่องของ sound effect บางช่วงบางตอนที่มันอาจจะดูซ้ำซากจำเจไปนิดนึงเราอาจจะใส่เป็นเสียงอื่นที่มันให้อารมณ์ความรู้สึกร่วมได้มากกว่านี้ อย่างตอนที่บอกว่าเป็นเสียงหัวเราะเยาะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเสียงแบบซุบซิบนินทาหรือเสียง dialogue ด่าของเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปน่าจะอินกว่านี้นะครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเรื่องการนำเสนอด้วยภาพแบบนี้ด้วยพิกเซลด้วยอารมณ์8บิตอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีเลยครับ ซึ้งอยู่นะ ซึ้งอยู่แล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีด้วยสำหรับเกม Maria นะครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกพี่จะคิดว่าเป็นน้อง Maria ก็ชื่นชมครับปรบมือให้สำหรับเกมที่ 1ทำดีทำดีครับ แต่เกมที่ 2 เดี๋ยวเรามาเล่นในคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับใครที่ดูช่อง Nutpinto อยู่สามารถคอมเมนต์นะครับนำเสนอความคิดแล้วก็ติชมทีมงานของน้องๆเขาได้นะเพราะว่าเขาต้องการฟังความเห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยความเคารพนะซึ่งกันและกันนะครับจะดีมากเลย พี่เชื่อว่าช่อง Nutpinto เนี่ย เรามีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีอยู่แล้ว สามารถพูดจาดีๆให้กันได้ ซึ่งพี่เชื่อว่าคำชมน่าจะเยอะอยู่แล้วแหละสำหรับเกม Maria นะครับ เกมดีอยู่นะครับ เกมที่ 2 จะเป็นยังไง ถ้าอยากดูต่อสำหรับโปรเจกต์นี้ คอมเมนต์บอกกันไว้เยอะๆ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูต่อแล้วกันนะครับ ฝีมือคนไทยก้าวไกลระดับโลก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เกมที่ 2 ชื่อ Metamorphosis